มาต่อเนื่องสำหรับใกล้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเชิญชวนไปที่ไอคอนสยามนะคะยังคงจัดงานอย่างต่อเนื่องอย่างยิ่งใหญ่อลังการตระการตาอย่างแน่นอนในยุค New Normal ด้วยนะคะใครที่ชอบชมพลุเนี่ยมีพลุรักโลกด้วยนะคะทำจากข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวพาไปชมกันนะคะสำหรับไอคอนสยามกับงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะสวยงามจริงๆนะคะสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ร่วมกับไอคอนสยามพร้อมด้วยพันธมิตรปรับรูปแบบการจัดงานแบบ New Normal ค่ะเป็นการส่งต่อกำลังใจให้กับคนไทยและคนทั่วทั้งโลกเลยให้ร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปสู่การเริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยพลังใจที่เข้มแข็งด้วยกันที่ไอคอนสยามแลนด์มาร์คงานเขาดาวสุดยิ่งใหญ่ตระการตาของประเทศไทยเป็นการตอกย้ำให้แม่น้ำเจ้าพระยานั้นเป็น Global Countdown Destination และเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยเรานะคะงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบเอ็ด ในค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ได้จัดสุดยอดการแสดงพลุรักโลกค่ะทำจากข้าวเหนียวไทยเราเนี่ยแหละเป็นนวัตกรรมการสร้างสรรค์พลุจากญี่ปุ่นซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแน่นอนว่าใครที่ไปชมเนี่ยจะรู้สึกถึงความตระการตานะมันยิ่งใหญ่อลังการมากมีพลุกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอกที่จะสว่างไสวเหนือสายน้ำเจ้าพระยาด้วยระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรสื่อความหมายถึงความหวังความศรัทธาความรุ่งเรืองและความสุขค่ะมีพลุทั้งหมดเจ็ดองค์นะคะองค์ที่หนึ่งสื่อถึงความหวังอันยิ่งใหญ่ องค์ที่สองสื่อถึงความเชื่อมั่นและศรัทธาองค์ที่สามสุขภาพดีทั้งกายใจไร้โรคาองค์ที่สี่จรรโลงโลกให้งดงามน่าอยู่ค่ะองค์ที่ห้าคือความเจริญรุ่งเรืององค์ที่หกสื่อถึงความสามัคคีรวมพลังสร้างสรรค์โลกและองค์ที่เจ็ดเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กันต่อไปนะคะสำหรับงานนี้ไอคอนสยามยังคงดำเนินมาตรการดูแลสุขอนามัยและความปลอดภัยสูงสุดอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะตอกย้ำความมั่นใจแก่พันธมิตรคู่ค้าและประชาชนที่มาใช้บริการรวมถึงพนักงานคือดูแลกันอย่างเต็มรูปแบบในพื้นที่ทุกตารางนิ้วโดยให้ความร่วมมือกับทางสาธารณสุขและสบคอย่างเต็มที่เพื่อลดความแออัดและรักษาระยะห่างกันแบบ New Normal กำหนดให้มีการเว้นระยะห่างของผู้ที่จะมาร่วมงานพร้อมได้จัดให้มีการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์และออนไลน์ผ่านทาง Facebook ไอคอนสยาม วันสยามและ True ไอ ดี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เบอร์ หนึ่งสามสามแปด ย้ำอีกครั้ง หนึ่งสามสามแปด ค่ะ
และอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนนะคะมาร่วมกันบริจาคผ่านทางโรงเรียนโดยตรงค่ะเพื่อช่วยกันพัฒนาระบบการศึกษาของไทยนะคะรวมถึงได้สิทธิลดหย่อนภาษีสองเท่าด้วยค่ะ โดยมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เด็กไทยมีอนาคตที่ดีขึ้นด้วยการบริจาคเพื่อพัฒนาการศึกษาให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนโดยตรงสามารถหักลดหย่อนภาษีได้สองเท่าค่ะผ่านทางเว็บไซต์ connect ed dot org หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code อยากจะแนะนำโครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้มวยไทยต้านยาเสพติดจากโรงเรียนบ้านหนองหินจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะถือเป็นโครงการที่ชวนน้องๆนักเรียนมาเรียนรู้มวยไทยจากปราชญ์ท้องถิ่นให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดทำให้ร่างกายแข็งแรงและอาจจะเห็นนักมวยไทยเก่งๆจากโครงการนี้ก็เป็นได้นะคะเพราะว่าอนาคตการศึกษาของเด็กไทยก็คืออนาคตของเรานั่นเองค่ะ
และเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันบ้างนะคะมีทั้งสหรัฐแล้วก็ที่ญี่ปุ่นด้วยที่หลังจากมีการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ทางการญี่ปุ่นนั้นประกาศงดที่จะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าประเทศตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเลยเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ข่าวเด่นโดนใจข่าวไหนมาแรง สรุปข่าวเด่นรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จาก ห้า อันดับยอดวิวสูงสุด ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ช่อง สิบหก
รายงานสถานการณ์